คำแนะนำก่อนเปิดกล่องกรุณาตรวจเช็คสินค้า โดยถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เปิดกล่องณวันรับสินค้าด้วยนะครับ วันนี้อีฟจะพามาแกะกล่องสินค้ารุ่นใหม่ เครื่องดูดควันติดผนังรุ่น HC-Diesel-90 Plus ขนาด 90 เซนติเมตรโครงเครื่องสีดำด้าน สวยงาม ทันสมัย มาพร้อมกำลังดูดสูงถึง 1,250 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ระบบควบคุมชนิดสัมผัส ปรับแรงลมได้ 3 ระดับ แผ่นกรองไอน้ำมันสแตนเลสสตีลชนิด Baffle Filter สามารถดักจับไอน้ำมันได้ดี มาแกะกล่องกันดูครับว่าภายในกล่องมีอุปกรณ์อะไรให้มาบ้าง 1. คู่มือการใช้งานเครื่องดูดควัน 2. ใบรับประกันสินค้า 3. ปีกผีเสื้อเครื่องดูดควัน 4. ชุดน็อตและพุก 5. เหล็กคลาดปล่องสำหรับติดตั้งเครื่องดูดควัน 2 ชิ้น 6. ท่อลมอลูมิเนียม 1 ชิ้น 7. ปล่องครอบท่อ 1 ชุด 2 ชิ้น ทั้งปล่องในและนอก 8. กระจกนิรภัยทรงโค้งสีดำ 9. เครื่องดูดควันติดผนังรุ่น HC-Diesel-90 Plus ที่มาพร้อม Baffle Filter และภาชนะรองน้ำมันที่ติดตั้งมากับตัวเครื่อง
อีฟรับประกันสินค้าเป็นระยะเวลา 2 ปีแบบ On-Site Service และจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ลงทะเบียนได้ที่ www.eve.co.th/warranty หรือสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลย